สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคมนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอทเสียวละลัก หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ดวงในช่วงเดือนธันวานี้ของชาวราศีกรกฎ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ The Temperance นะคะ อาจารย์มองว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีเรื่องของหลักๆเลยนะ น่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินทาง การปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน หรือการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ เข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ชัวร์ๆใบอื่นเนี่ยมันมีมันเป็นใบที่แบบขยายความยืนยันด้วยนะคะนะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะ ช่วงเดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนแบบ คุณกำลังมีความตั้งใจเต็มเปี่ยมละนะ ที่คุณจะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อยากจะปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ บางคนก็อาจจะแบบวางแผนที่จะไปสมัครเป็นสมาชิกฟิตเนสสมัครยิมนะ เอ้ยปีหน้าหลังจากนี้ไปเนี่ย ฉันจะลดน้ำหนักแล้วนะ ฉันจะปรับปรุงทั้งเรื่องของบุคลิก เรื่องของแบบ เอ่อ เรื่องของความรู้ คุณอาจจะไปลงเรียนวิชาใหม่ๆนะคะ เพื่อที่คุณจะ ได้มีโอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานที่มากขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะนะโอเคต่อมานะคะไพ่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ ภพกดุมภะ อ่า Eight of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องของการเงินนะคะ จะมีเรื่องของโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็เวลามันเข้ามาเนี่ย มันเข้ามาแบบถาโถมรวดเร็วด้วยนะคะนะ จะมีการขยายช่องทางการทำเงินนะคะ คุณอาจจะมีอาชีพที่สองที่สามที่สี่เข้ามานะ เป็นตัวเลือกอะไรก็ไม่รู้มากมายไปหมดนะคะนะ ใครที่ขายของพวกของจุกจิก หรือว่าของที่ต้องมีการแบบดีลซื้อขายแบบระหว่างเรากับต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะ ของ import export พวกนี้นะคะ ช่วงนี้จะเรียกว่า ออเดอร์จะเข้ามาเพียบเลยทีเดียวนะคะ มีการแบบจัดส่งนู่นนั่นนี่โน่นเยอะมากนะคะนะ แล้วก็เรื่องของการเงินคุณน่าจะมีเรื่องของการใช้จ่ายไปเรื่องของกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าต้องเดินทางไปก่อนนะคะ เราถึงจะแบบว่าไปเก็บเกี่ยวเงินทองอะไรมาได้อะไรทำนองนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่เนี่ยภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับสังคมรอบข้างเพื่อนฝูงหรือพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะนะ คุณอาจที่จะต้องแบบเหมือนแบบอดทนกับความงี่เง่า ความน่าเบื่ออะไรบางอย่างของพี่น้องครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนะคะนะ บางครั้งเขาก็อาจจะมีไอเดียอะไรแปลกๆขึ้นมาซึ่งคุณฟังแล้วแบบว่าคือส่ายหน้าไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ โอเค นอกจากนี้นะคะ พี่น้องคนใกล้ชิดคุณบางคนในช่วงนี้สุขภาพเขาก็จะไม่ค่อยดีด้วยนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าป่วยหนักนะคะนะซึ่งคุณอาจจะต้องแบบใช้เวลาหรือว่าแบ่งเวลาไปดูแลเขาบ้างนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Eight of Cups นะคะอะอย่างที่บอกไปนะคะ มันสัมพันธ์กับใบแรกก็คือชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะนะย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ หรืออย่างน้อยๆเลยนะคือ คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านมากนักนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางไปกับครอบครัว หรือว่าสมาชิกสักคนหนึ่งภายในครอบครัวของคุณเนี่ยมีการโยกย้ายออกไปจากบ้านนะคะ ย้ายไปอยู่ที่อื่น ย้ายไปแบบต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ ลูกน้องบริวารบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ระยะนี้เนี่ย จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะค่อนข้างเครียด มีเรื่องคิดมากนะคะนะจะค่อนข้างหม่นหมอง ไม่ค่อยมีความสดใสอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะนะหน้าเหมือนคนโดนของมาเลยอะไรทำนองนั้นอะนะคะนะก็จริงๆแล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพใจกันไว้ให้ดีๆนิดนึงนะคะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่ต้องเตือนไว้อีกนะคะด้วยความที่ไพ่ The Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของความลับเรื่องของความลึกลับเรื่องของแบบสิ่งที่มันมันบอกไม่ได้นะคะ ระวังไว้นิดนึงว่าคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะเข้ามาโกงคุณเข้ามาหักหลังคุณนะคะนะเขาก็ใครที่กำลังจะมีหุ้นส่วนหรือว่าทำธุรกิจกับคนที่อายุน้อยกว่านะระยะนี้ก็เราต้องเข้มงวดหรือต้องแบบใกล้ชิดกับเรื่องของเงินทองให้มากนิดนึงนะคะไม่งั้นระวังเราจะโดนโกงได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะอ่า Seven of Wands นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้อุปสรรคปัญหาของคุณบางครั้งมันมาจากการที่คุณเนี่ยแรงเยอะไปอะนะคะเรียกว่าเหมือนแบบคุณเหมือนคุณอัดอั้นพลังอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเต็มที่การทำอะไรที่มันแบบว่า เอ่อรุนแรงนะคะหรือว่าเรื่องของแบบการใช้กำลังการแบบพยายามหักหานน้ำใจคนอื่นเนี่ยนะคะหลังสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณตอนแรกที่คุณตัดสินใจจะทำมาคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยให้มันแบบ จัดการให้มันจบๆไปนะคะแต่อาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันจะไม่จบนะคะนะยิ่งคุณทำอะไรรุนแรงพูดจารุนแรงทำอะไรทำอะไรแบบ ชัดเจนฉับไวไม่คิดถึงใจคนอื่นเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะเป็นการสร้างปัญหา ไปอีกยาวๆในอนาคตนะคะวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับเรื่องนี้นะคะคือคุณต้องค่อยๆประนีประนอมนะคะคุณต้องทำตัวเป็น temperance นะคะนะคือเราต้องรับฟังเขาบ้างนะคะแล้วเราก็ออกไอเดียในส่วนของเราไปนะคะแล้วก็พยายามหาทางออกร่วมกันให้ได้นะคะ ต่อมานะไพ่ในภพปัตตนินะคะคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะสำหรับคนโสดนะคะอาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสที่จะมีแบบต่างชาตินะคะคนไกลๆหรืออาจจะเป็นคนที่แบบมีภูมิลำเนา มีพื้นภูมิพื้นเพที่ต่างจากเรามากๆเข้ามาจีบแต่ก็ระวังว่าจะเป็นคนเจ้าชู้ไปนิดนึงก็แล้วกัน นะต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางร่วมกันขึ้นมาหรืออาจที่จะได้ทำกิจกรรมได้ทำงานร่วมกันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะคะนะแต่ว่าก็เหมือนความสัมพันธ์คุณก็จะแบบช่วงนี้ก็จะเหนื่อยๆนิดนึงอะนะคะพอเหนื่อยเสร็จแล้วคุณก็มาทะเลาะกันเองมาหงุดหงิดใส่กันเองอะไรทำนองนี้นะก็ภาวะแบบสามวันดีสี่วันไข้นะคะบางคนที่แฟนเจ้าชู้ก็จะก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณเนี่ยแบบโอ้โห สุดๆมากกับการแบบนะจับปลาสองมือหรือว่าแบบเหยียบเรือสองแคมอะนะคะนะโอเค ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะคุณได้ไพ่ The Chariot แบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่านะคุณก็น่าจะคุยกับต่างชาติต่างประเทศหรือว่าคนที่เขาห่างไกลจากคุณมากๆแหละนะคะเป็นแบบเอ่อ long distance relationship นะคะนะทีนี้เนี่ยก็ภาวะก็ไม่ต่างจากคนที่มีแฟนแล้วเลยนะก็คือคุยกันแบบสามวันดีสี่วันไข้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าคือต่างคนต่างก็ไม่ได้มีกันและกันแค่คนเดียวอะนะคะคุณเองคุณก็มีตัวเลือกแล้วเขาเองเขาก็มีคุยกับคนอื่นด้วยนะคะความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะโอเค Ace of Swords นะคะอ่าทีนี้ เรื่องของความเจ็บป่วยนะคะอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของขออภัยค่ะเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่านะคะระวังพวกแบบอุบัติเหตุจากของมีคมของใช้รอบตัวนะคะเครื่องครัวนะคะหรือว่าเครื่องใช้สำนักงานมีดคัตเตอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะจะทำให้คุณแบบเลือดตกยางออกได้ง่ายนอกจากนี้นะคะระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงตาไว้ด้วยนะคะอาจจะแบบว่าอาจจะอาจจะตาบอดกลางคืนนะคะกลางค่ำกลางคืนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นตาเบลอๆหรืออาจจะต้องแบบตัดแว่นใหม่อะไรทำนองนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Nine of Swords นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่ของทางคุณนะอาจจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ในบ้านผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะช่วงนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเนาะแล้วก็ช่วงนี้จะเหมือนแบบไม่รู้ไปกินอะไรมานะคะโมโหง่ายเหลือเกินแล้วก็หงุดหงิดง่ายมากนะคะเอาแต่ใจตัวเองโมโหร้ายอารมณ์ร้ายมากเข้าไปอีกนะคะนะช่วงนี้คุณระวังเลยว่าแบบถ้าเข้าไปไม่ถูกจังหวะหรือแบบว่าบางทีเราทำตัวเหมือนเป็นศัตรูของเจ้านายเจ้านายฆ่าเราทันทีเลยนะนะทั้งๆที่ความจริงแล้วคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะนะคะก็ระวังตัวไว้นิดหนึ่งอืม ต่อมานะคะ ไพ่ในภพกรรมมานะคะ Ace of Swords นะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีเรื่องตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาแหละนะคะนะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องต้องใช้เรื่องของสติปัญญาเรื่องต้องใช้เรื่องของเหตุผลในการอาจจะบางคนอาจจะมีช้อยอื่นๆเรื่องของการงานเข้ามานะคะเออเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือว่าจะจะไปที่อื่นดีคุณจะไม่คุณจะไม่ใช้อารมณ์มาตัดสินเลยนะคุณจะมาแยกมาแจกแจงมาแยกมันแบบข้อดีข้อเสียกันเป็นแบบเป็นที่ๆเป็นแห่งๆเป็นข้อๆเลยว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไปที่เนี่ยกับที่เนี่ยอยู่ที่ไหนมีประโยชน์มากกว่ากันอยู่ที่ไหนก้าวหน้ามากกว่ากันนะคะนะแล้วก็การตัดสินใจของคุณนะคะในเรื่องของการงานในช่วงช่วงนี้นะเขาต้องเรียกว่ามันมีความเฉียบคมมากเป็นพิเศษนะคะนะก็โอเคเรียกว่า เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนอกนอกจากนี้นะในเรื่องของการงานเนี่ยนะช่วงเดือนธันวาน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจที่จะต้อง มันเหมือนเป็นการการวางแผนในเรื่องของการงานในช่วงปีหน้าค่ะนะคุณอาจที่จะต้องแบบใช้วิสัยทัศน์แบบนกอินทรีในการแบบมองภาพกว้างๆมองภาพไกลๆพยากรณ์อนาคตไกลๆอ่ะนะคะเพื่อเป็นการวางแผนเนาะช่วงนี้ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ Page of Pentacles นะคะมีโอกาสมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะเขาอาจจะเอาของขวัญเอาเอ่อสิ่งมีค่านะคะหรือเอาอาจจะมีอาจจะได้เงินเล็กน้อยๆอาจจะได้แบบเป็นเครื่องประดับเป็นอะไรกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเป็นลูกน้องเราน้องเราหรือว่าเอ่ออาจจะเป็นแฟนเด็กของเราก็ได้ <laughs> อะไรทำนองนี้นะคะมามีของขวัญให้เราได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ King of Wands นะคะ ระวังไว้นิดนึงนะคะว่าคนที่อาจจะทำให้คุณเสียหายเกิดเกิดความผิดพลาดนะคะหรือว่าทำให้คุณแบบเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่เพศชายนะคะวัยทำงานเผลอๆอาจจะเป็นลูกพี่เป็นเจ้านายของคุณเองด้วยซ้ำนะคะนะก็ระวังนะคะในเรื่องของ เวลาเราไปดีลงานหรือเวลาเราประชุมงานกันหลายๆฝ่ายอะไรเงี้ยนะคะระวังว่าคนลักษณะแบบนี้นะคะเขาจะฉลาดนะคะค่อนข้างแบบว่าเป็นคนทำอะไรคิดไวว่องไวนะคะไอเดียดีๆนะคะระวังว่าถ้าหากว่างานมันพลาดขึ้นมาแล้วเขาจะโบยคุณได้นะคะอันนี้ต้องระวังไว้เลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ โอเคนะจบไปแล้วสำหรับดวงในช่วงเดือนธันวานี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย